เดินเข้ามาข้างในกันเลยค่ะทุกคน หลังฝนหยุดตก เข้ามาก็เจอเลย เห็นกันหรือยังคะนู่น เห็นกันหรือยัง ว้าย มีซ่อนอยู่ตรงนี้ดอกหนึ่งทุกคน เอาเอาเอาดอกนี้ก่อน เป็นเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน โอ้ยทุกคนดู โอ้โห ขาอย่างสวยทุกคนดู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  อืม ได้มาแล้วค่ะหนึ่งดอก นี่ ทางเข้าเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน โอ้โห ป่าหลังโรงเรียนนะคะ ฝนหยุดตกทุกคนดูขา อืม อืม โอ้โห โอ้โห ทุกคน สองดอกนะคะ กบก่อน เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน สวยมาก นี่นี่สองดอกเลยนะคะ ทางเข้าค่ะ เดินเข้ามาข้างในก็เจออีกแล้ว นี่ค่ะทุกคน เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ หัวแดง โอ้โหทุกคน สวยมาก อุ้ยดูความ เจ้าขึ้นมานะทั้งหมดเลยนะ อืม อือหือ สวยงามมากให้ดูข้างในเป็นยังไงล่ะคะทุกคน โอ้ทุกคน กรี๊ดได้ไหมเนี่ย หลังฝนตกค่ะทุกคน สวยมากเลยดอกนี้นะคะ อุ้ย อีกดอกนึงแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ให้ดูใกล้ๆโอ้โห ดูความเป็นขานะคะ โอ้โห ทุกคน อืม อืมอ่ะมาสู้กันนะคะ เมย์พยายามที่จะไม่ให้หักโอ้โห ทุกคนดูโตเนาะ ทุกคน สวยมาก จะบอกว่าดอกเนี่ยคือกริบเลยนะคะ สวยจริงสวยจังแล้วดู แข็งเลยนะคะแบบ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ สวยจริงๆเลยเวลาที่เมย์เจอเห็ดสวยๆนะคะเมย์ก็อยากให้เพื่อนๆดูนานๆนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะดอกเนี้ย อีกแล้วทุกคน <laughs> เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้โห ทุกคน ขาใหญ่มาก อือ อือ โอ้โห ดู อย่างสวยทุกคน คลิปเลยนะคะ ดอกนี้มา ดอกนี้อยากจะแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม อืม รอดค่ะทุกคน อืม กรี๊ดนะคะ <laughs> โอ้ย หลังฝนตกก็บันเทิงเลยนะคะทุกคน นี่ไม่ได้ไปป่าไหนไกลนะคะทุกคน มาป่าหลังบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกคน มันใกล้บ้านนะคะ จริงๆแล้วป่ามันกว้างนะ เราจะเดินให้ทั่วหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนดูดอกนี้ สวยงามมาก เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน อือหือ ดูดอกเบ้อเร่อเลย เจอครอบครัวเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทุกคนดู อ้าว บังกล้อง ทุกคนดูค่ะ โอ้ ดูขา แน่นมาก ทุกคน จะเอาออกมายังไง อ่ะ ดอกที่หนึ่ง โอ้โห ทุกคน ดูตอน้องนะคะ อ่ะ ดอกที่หนึ่งออกมาแล้ว อ่ะ ดอกที่สองจะทำยังไง ดอกที่สองทำยังไง โอ้โห ทุกคน อืด ต้องพยายามนะคะ เมย์ไม่อยากให้หักอ่ะ งัดขึ้นมา อือ อือ จะออกแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนติดอะไร ติดอะไร จะต้องเอาออกมาให้ได้ อืม อู้หูหู โอ้โห ทุกคนอยากให้ทุกคนดูต่อ โอ้โห กบไม่ไหวเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกคู่นะคะ ส่วนดอกเนี้ย <laughs> บะหือเลยค่ะทุกคน โอ้ย สวยมากมาก สวยอะไรขนาดนี้นะคะ ดู กริบเลยค่ะทุกคน โอ้ย โชว์ให้ดูนะคะ โอ้ก็จะขึ้นมาได้นี่ค่ะ แก๊งครอบครัว อีกสองดอกค่ะทุกคน เป็นสองดอกที่มีคุณภาพนะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่อีกดอกนึง ขึ้นคู่เลยนะคะ ก็ต้องเก็บสิคะ กบนะคะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> สวยมาก สวยจริงๆค่ะทุกคน โห เสียงกองแก๊งแกะนะคะทุกคน โอ้ยขึ้นคู่เลยนะคะ โอ้ยขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาสวยจริงๆเลยค่ะทุกคน เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ดู อุ้ย จะรอดไหมนะดอกนี้มาดูมาดู อ้าว ทุกคนมาดู สวยกริบทุกคน รอดเฉยเลยนะคะ หนอนไม่ใช่เลยค่ะทุกคนไม่มีทากด้วย สวยมากค่ะโอ้ย เห็ดผึ้งขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนเห็นกันหรือยัง นี่ โอ้ยสวย โอ้ยทุกคน อยากจะให้เห็นขา ดู โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อ่ะแป๊บหนึ่งกบก่อนนะคะ ได้มาแล้วนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานหัวสีน้ำตาลโอ้ทุกคนสวยกริบเลยดอกนี้ค่ะมาดูกันสวยไหมโอ้กริบค่ะทุกคน กริบเลยนะคะอืม สวยเลยค่ะ เจ้าที่ยังไม่ตอดนะคะทุกคนโอ้ เจ้าที่ยังไม่ตอดค่ะทุกคน อืม นี่เลยค่ะโอ้ สวยมากค่ะทุกคนดอกนี้ ให้ดูชัดๆให้ดูความงามของน้องนะคะ ใจเต้นอีกแล้วทุกคน เห็ดผึ้งหวานหัวแดงนะคะอ่ะให้ดูขา โอ้มาลุ้นกัน จะรอดมา ฉ่ำน้ำมากทุกคน โอ้ กริบเลยนะคะทุกคนหมวกน้องอือ ยังสวยทุกคนกริบเลยค่ะดู สวยจริงไหมอืมอุ้ยสวยจริงค่ะทุกคน ไม่จกตาค่ะดอกนี้ <laughs> สวยจริงค่ะ อ้าวเอาสิ สวยจริงนะคะนี่ นี่สวยจริงไม่จกตาค่ะเห็ดผึ้งหวานหมวกแดงนะคะว้าว โอ้ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาสวยกิ๊บเลยค่ะดอกนี้อืม มาดูดอกนี้จะรอดไหมโอ้ย หัวนิ่มแล้วอ่ะ <laughs> เรียบร้อยทุกคน ขาก็นิ่มแล้ว ว้า มาช้าไปค่ะทุกคนอ่ะไว้ที่เดิม มองแบบนี้เหมือนไม่รู้ใช่ไหมคะจะกลมกลืนกับ ใบไม้หมดเลยนะแต่ดูค่ะทุกคน <laughs> หลงมาได้ยังไงอะ <laughs> เมย์แค่มาเดินเล่นเฉยๆนะคะทุกคน เอาเจ้าขึ้นมายังไง โอ้โห ขาไม่ธรรมดาด้วย ดู <laughs> ทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะ ทุกคนค่ะ คือยังไง รอดมาได้ยังไงนะคะ มาตัดขากันค่ะ มาดูรอดไหม <laughs> เอา ทุกคน อ้าวดูได้ได้ได้แค่นี้ค่ะ เอาแล้วหมวกแข็งปักเลยนะคะ รอดด้วยค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ อีกแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนตลกมากเลยอ่ะ เมย์แค่มาเดินดูเฉยๆนะคะ ไม่หวังว่าจะได้แต่ดัน มีเห็ดผึ้งหวานหลงมาค่ะ โอ้โห มาดู อืมทุกคน โอ้โห สวยกริบเลยอ่ะ ดอกเนี้ย ตลกมากอ่ะ โอ้ยยังสวยเลยค่ะ แล้วก็ หมวกรอดด้วย สวยมากเลยค่ะ ดอกเนี้ย มาค่ะ มาดู <laughs> ให้ดูก่อนนะ สวยอะอะมาดูข้างในจะรอดไหม โอ้ นั่น เอาลงมาได้ยังไง ดูลงมาได้ยังไง ทุกคนขำ ดีใจด้วยแหละ นี่ค่ะ แล้วรอดด้วยอะ ยังสวยเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ
Litt så dårlig tur.
ทุกคนแฟนเมย์เจอเห็ดผึ้งหวานดู <laughs> โอ้ยดอกนี้ยังสวยเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ ดอกนี้เก่งมาก
Aha.
เอ้ยโอ้ ไม่เป็นไรอาคอนเช็คแกปทโพเดี๋ยวเราไปเช็คกันที่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะสำคัญมากเลยค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ